อ
อยากได้เลขบอกแล้ววาง
เอออยากได้เลขบ่ซื้อเลขก็ถือถือสามเดือนติด
เออ
อืม
เออ ฮะ
สามเดือนติดบ่มีผิดจักงวด
โอ
เออ
อืม้
อีนี่น่ะ
เราเว้าเด้
แม่นบอกพ่อ
เออโอ้ย
แม่น
บอกไปแล้วในคลิปสามเดือนติดบ่มีผิดจักงวด
มาพ่อ เออมาเจอพ่อซาโพด
ถึงว่า ถึงว่าพอเขาลงรถปั๊บเขาหูเลยว่า
อืม
อยากได้เลขบ่หรือว่าพ่อซื้อไหนก็ถือมา
อืมที่หนึ่งก็เด็ดเด็ดที่หนึ่งก็บ่เด็ด
อ่า
อ่ะ
อ๋อพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
อ๋อสวัสดี
ครับ
โอ้ย
ครับผม
พ่ออะไรเนาะนี่มา
พอพันธุ์พอพันธุ์
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
เออ
อ๋อบานี่
บ้านน้องเมียขาวบ้านน้องโบสถ์พัฒนานี่แหละ
เออ
โอ้บ้านหน้องยาขาวนี่
เออ น้องโบสถ์พัฒนา
เห็นว่าพ่อให้เลขแม่นให้เลขถือกว่างวดงานก็ถือกมันบ่พ่อ
โอ้ยถึกอยู่
ฮะ
ถึก
ซื้อตัวใดก็ถึก
ถือก
เออ
ซื้อซื้อจังไหนก็ถือกดิพ่อ
ที่ตัวแรกถึก
โอ
อืมบานี่
้ซื้อจังไหนก็ถือกแล้วว่า
เออ งวดนี้ล่องดูว่าสีเก่าครับหกศูนย์
ฮะ
โอ้ เอาได้มาจากไหนครับ
พ่อได้มาได้ใส่ครับ
ได้
ฝันว่ะ
เอาฝันโอ้พ่อฝันวางได้บ่ให้ฟังหน่อย
ฝันจากไหนครับว่าว่าความฝันให้ฟังเนี่ย
เอาฝันเด็กหน่อยมาบอก
โอ้ในความฝันนั่นเด็กน้อยมาบอก
เอองวดที่แล้ว
อืมงวดที่แล้วก่อน
งวด งวดที่แล้วมันมา มันมาบ้านหลายนะเด็กหน่อย
ครับ
อืม
เลยซื้อเอาบ้านอีกทีของหกสาม
ในความฝันบอกครับ
อืม
เออ
เด็กน้อยเป็นผีหรือเป็นแบบว่า
คนนี่แล้ว
อ๋อ
หกสามงวดที่เดียว มันมา
อืม
มันน่ะอยากกินขนมมันเนาะ
อ๋อแสดงว่าเป็นเด็กน้อยกุมารที่
อ่า
มันมี
ตายไปแล้วบ่
มันมีไอ้นั่นอยู่นั่นเด้
ฮะ
อะไรไอ้ไอ้อะไรไอ้เด็กน้อยนี่ไหม
อืม
ภาคใต้นะอันเป็นหุ่นมันน่ะ
ทำไม่ได้แปล
ไข่ อ่าหนังตะลุงบ่ครับว่าภาคใต้ไข่
ไอ้ไข่ไข่ เออ
โอ้ไอ้ไข่
มีไอ้ไข่อยู่บ้านเด้
โอ้เขามาหาพ่อบ่
อืม
มาหาฝันนะอยากกินขนมเลยซื้อขนมซื้อน้ำแดง
งวดที่แล้วนะ
อืม ซื้อน้ำแดงให้ไอ้ไข่
เออ
โอ้แสดงว่าพ่อนี่ มีเส้นนี่นี่ซื้อกับวิญญาณในความฝันได้นี่
วางสองเดือนสามเดือนนั่นทุกทุกงวดบนหลังบนหลัง
โอ้ ถูกบนล่างบนล่างทุกงวดเลย
เออ
ป๊าด
สามเดือนติดกัน มาเว้นเดือนอีก
สาม อืม แต่ว่าหกสามนี่พ่อถืออยู่แม่นบ่ครับ
ถือ
ได้หลายบ่พ่อ
ที่ร้อยเดียวตัวละร้อย
โอ้ตัวละร้อยก็ได้หลายอยู่
เจ็ดพัน
ได้เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เออ
งวดว่าหัน
เออ
อื้อฝนตกระบาดนี่พี่น้อง อาจจะมีเสียงแทรกในอยเด้อ
ฝนตก เออ
ฝนตกอีกอย่างแห้งเลยบ่คนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวถาม
อืม
ถามตัวเลขเลย
ถาม ถามความเป็นไปของพ่อก่อน พ่อถึงนี่ส่วนมากสิเป็นเลขฝันบ่พ่อ
เรียกฝัน
โอ้ฝันสามเดือนติดต่อกันถือทุกงวด
เออ
มาเว้น มาเว้นอยู่
มาเป็นเหรียญที่แล้ว
เดือนที่แล้ว
เออ
แต่ว่างวดที่ที่ผ่านมานี่หกสามพ่อยังถืออยู่แม่นบ่
ถือกโยถือกเลขล่างเลย
เป็นเลขเป็นเลขฝันคือกันบ่พ่อ
อืม
โอ้แสดงว่าพ่อเป็นคนฝันแม่นเด้
เลข
มีเซนส์
อืมงวดนี้เลขหยังก็พ่อว่าได้
งวดนี้พ่อฝันยัง
สี่เก้ากับหกศูนย์
สี่เก้าหกศูนย์โอ้
เก้าครับผม
ฝันจังไดจังไดเป็นสี่เก้าหกศูนย์พ่อ
พ่อฝันว่าจังไดครับ
ฝันนั้นเด็กน้อยมาบอกว่า
เด็กหน่อยมาบอก
เออ
ฝนตกแล้วเด้อบ้านนี้ฝนสิไล่ล่ะ
เด็กหน่อยมาบอกสี่เก้าหกศูนย์เลย
เออ
โอ้เอาพอพันพอพันฝันแล้ว
ฝันแล้ว
เออ
ครับ
เขามาบอกเป็นตัวเลยบอกพ่อ
เออ
บอกเป็นตัวเลย
เออ
สี่เก้ากับหกศูนย์
อืม
เอาเป็นเลขความฝันเด้อพี่น้อง
เออ
พ่อพันธุ์ซื้อจังไหนก็ถือ
ซื้อจั่งใดก็ถูก
เอาวะ
อยู่จังไดก็ถือ
ฮะ
เออ
สี่เก้าหกศูนย์เด็กหน่อยมาบอก
สามตัวได้พ่อ
สองตัว
ขอสามตัวได้พ่อ
สสามตัวพ่อ
บ่มีบ่บ่เคยได้
โอ้เขาบ่ได้บอกบ่
บ่
ทำเป็นพ่อมักมักกันเลยครับสามตัว
อืม
อืมเราฝันแม่นอยู่เราถูกอยู่
บ่ค่อยมักนำนะมันบ่พลาดหลาย
อ๋อ
คันถาม
ส่วนมากพ่อจะถือแค่สองตัว
อืม
สี่เก้าหกศูนย์
สี่เก้ากับหกศูนย์
ครับ
อืม
เอาไปบนไปล่างบ่พ่ออันนี้
บนล่างแล้วกลับพร้อม
โอ้กลับพร้อมเอา
อืม
ซื้อว่ากลับตับแตกเลยเนาะ
เออ
อ้าวซื้อ
สี่เก้าหกศูนย์ครับ
อือฮึ
พ่อว่าอันนี้ยังก็มาตัวแรกนะซื้อจังไดก็ถือแล้วว่ะ
หกพัน
เออ
อยากได้เลขบอกแล้ววาง
เอออยากได้เลขบ่ซื้อเลขก็ถือถือสามเดือนติด
เออ
อืม
เออ ฮะ
สามเดือนติดบ่มีผิดจักงวด
โอ
เออ
อืม
้อีนี่น่ะ
เราเว้าเด้
แม่นบอกพ่อ
เออโอ้ย
แม่น
บอกไปแล้วในคลิป
มาพ่อ
สามเดือนติดบ่มีผิดจากงวด
เออมาเจอพ่อซาโพด
ถึงว่า ถึงว่าพอเขาลงรถปั๊บเขาหูเลยว่า
เออ
อยากได้เลขบ่แล้วว่าพ่อซื้อไหนก็ถือขึ้นมา
อืม
บอกแล้วว่าแล้วว่า แล้วว่าสามเดือนติด ไม่มีผิดสักงวด
อืม
อื้อเอาฝนตกแห้งแล้วพ่อ
ไป
สามตัวบ่มีเนาะ
เออ บ่
ได้แค่สองตัวพี่น้องเอ้ยเอา
อ๋อ บอกพี่น้องแน่สามเดือนติดบ่มีผิดจักงวดคุณบอก
เออสามเดือนติดสามเดือนติดบ่มีผิดจักงวด
อ๋อ
อยากได้ซื้อเอาโลด
อยากได้เสือโลดตัวไหนล่ะพอ
สี่เก้ากับหกศูนย์
สี่เก่ากับหกศูนย์
โอ้เอาเขียนแล้วสองตัวเอาโชว์
เอา เขียนให้แล้ว
เออ
สามเดือนติดบ่มีผิดจากงวดเอาพอเอาถือแน่เนี่ยสามเดือนติดบ่มีผิดจากงวดครับสี่เก้ากับหกศูนย์
อ่า
พ่อพันธุ์เนาะพ่อพันธุ์สามเดือนติดบ่มีผิดจักงวด
อืม
สองตัวนี่ไม่พลาด
นานบาทนี่พี่น้องเอ้ย
มา
สองตัวไม่พลาดเลย
เสียดายเนาะพ่อเราซาโพดแต่ว่างวดนี้เอาไปสองตัวหางสองหางสี่เก้ากับหกศูนย์
อืม อืม เดี๋ยว
อ่ะขอบคุณพอพันธ์ครับผม
อ่า
ครับครับ
อ่าขอบคุณครับ
สามเดือนติดบ่ผิดจากงวดครับ
ครับพ่อสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
ป้าไม้ ยกกล้องให้เด้อโอเค
มาจังได
เออเป็นจังได
เอ
อีก
อ
เป็นจังได
มาจังไดอีกน้อยเนาะ
อีหยังน้อนี่น้อ
ทากันบ่นี่
ฮะ
ทากันอยู่ติ
ทา
มาจังไดกระทาตัว
หายอย่าง
ฮะ
เนาะ
ทาทาทาเออ
ทากันอยู่
ทาตัวเนาะ
เบิ่งโอ้ยเบิ่งคนเข็นรถนี่
หายอย่าง
เมารถมาบ่นี่
เหมารถเนี่ย
เหมามาเหมาเขามา
ก็
โอ้ทาอยู่จะโดนและดิ
เหมา เหมารถมา
เหมารถมา
เออเพื่อที่จะเหมามาเนี่ยมาหาเขานั่นแหละ หาคนเข็นนั่นแหละ
เตี้ย เอา
ที่มาถามลับอิสราเอลมาแล้วบ่วะ
เอา
เลย ไปเหมาเพิ่นมาเลย
สิลงรถบ่นี่
รับอิสราเอล
บ่ลงลงบ่ได้
มาลงโอ้ลงบ่ได้
เออลงบ่ได้
เอาโต้ไดละรับอิสราเอลนี่
มีแล้วบ่
ยัง
ยังบ่มี
มาทางไหนมา เจ้าบอกของเจ้าก่อนรถ
เอ อยังบ่มี
บอก
บอกของเจ้า
รับสายเขมรแน่สนะ
เอาอันนี้ไปละกันเจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
อืม
รับสายเขมิ้น
รับสายเขมรบ่
เขมรเขาบอกว่าให้เป็นสายลับ เขาบอกว่าเอาแล้วสายลับเขมร
เขาบอกเอา
เขาบอกว่า
ห้ามสายลับ
เขมรเขมรสุรินทร์
เออเขมิ้นสุรินทร์ป่ะเนี่ย
อืม เขมรสุรินทร์เขาให้เอาเขมรสุรินทร์
เขมรสุรินทร์
ว้ารถเจ้าคือเท่เลยครับ
เขมรสุรินทร์
เขมรสุรินทร์บอกตัวไหนตะโกนบอกพี่น้องแน่
เจ็ดหนึ่งหก
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
เจ็ดหนึ่งหกตัดเอา
เจ็ด
สองโต้เนี่ยสองโต้
สองโต้
สองตัวก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหกซ้ำนั้น
เนี่ย เออเจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
อ่าเอาซ้ำนี่แหละ อย่าเอาหลาย มันสิถึกมันก็ถึก
เออ
อืม
เขมรสุรินทร์
เขมรสุรินทร์
ครับตัวได้
เลขเขมรสุรินทร์
ดำเลยโอ้ดำ
เออ
เลขเขมรสุรินทร์เอ้าเลขเขมรสุรินทร์มาแล้วนะครับ
ดำ
นางนาง
รถสีดำเลยดำ
เลขเขมร
ดำลงเลย
นาง
สุรินทร์
ไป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 
นาง ยาย
เอาไปไปไป
ยายมาเลยยาย
เอ้ยโอ้ยจากไหนเนาะสิลากเขาบ่
เอาลง
โอ้ ย
พ่อมึงยายเอิ้น
เอาไปทักทายกันได้
เอาจะไปทักทายยายบ่
แม่ยายเอิ้นผมแม่ ยายเอิ้นแม่
ลงไปแล้วดำ
โอ
ยายเอิ้น
เลยตัวเนี่ย
้ยเฮ็ดหยังกัน
โอ้ ย
ได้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 
ตาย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 
ตัวไหนจำได้ว่านี่ตัวไหนแล้วนี่
ลืมแล้วลืมแล้ว
ลืมแล้ว